แบบอะไรนะ โอเค เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เป็นการอัดคลิปแบบว่า เปิดคลิปใหม่ ก็คือวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ ความสามารถและ skill ต่างๆของตัวละครแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็เชิญรับชมได้นะครับ ตัวละครตัวแรกที่เรานำมานะครับ คือเล่าปี่ เล่าปี่นะครับ มีจุดเด่นคือความสามารถในการเพิ่มขนาดของกองทหารสูงสุดถึง 15%และความสามารถในการ boost damage เมื่อโจมตีเมืองของผู้เล่นอื่น อีกทั้งยังมี skill passive ที่เพิ่มโอกาส heal ให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บ และ skill active ที่จะเพิ่ม damage เมื่อทำการโจมตีนะครับ ตัวละครถัดมานะครับคือโจโฉ โจโฉมี skill ในการเพิ่มขนาดกองทัพเช่นเดียวกับเล่าปี่ และเมื่อทำการโจมตีเมืองของผู้เล่นอื่น จะมีโอกาสที่จะลดพลังป้องกันของเป้าหมายสูงสุดถึง 25%และ skill ในการลด damage จากการโจมตี รวมถึง skill active ที่จะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน damage ให้กับทหาร ตัวละครตัวที่ 3 นะครับ คือซุนเซ็ก ซุนเซ็ก คือตัวละครที่ มี skill ในการ boost ขนาดของกองทหารและกองทหารแรลลี่อย่างละ 10% กับ skill passive ที่เมื่อโจมตีเมืองจะทำ damage เพิ่มเติมและความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตี และความเสียหายจาก skill ได้สูงสุด 20%และ skill active ที่จะทำ damage ใส่หอสังเกตการณ์และกองทหารประจำการได้มากขึ้น ตัวละครตัวที่ 4 นะครับ คือลิโบ มี passive ในการโจมตีเมือง จะเพิ่มโอกาส heal ให้กับ unit ที่ได้รับบาดเจ็บ และความสามารถในการ boost damage ตามประเภทของ unit ในกองทหารสูงสุดถึง 10% damage เมื่อต่อสู้นอกอาณาเขตพันธมิตร และ skill active ที่ทำ damage ใส่เป้าหมาย และมีสถานะลด damage ที่ฝ่ายตรงข้ามทำได้และพลังป้องกันสูงสุดถึง 25%ตัวละครตัวที่ 5 นะครับ คือซุนกวน มีความสามารถในการรักษาและลด damage ที่ได้รับจากหอสังเกตการณ์ รวมถึง skill ในการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับทหารราบ อีกทั้งยังมี buff ในการลด damage จากการโจมตีปกติ และ damage เพิ่มเติมในการสวนกลับ อีกทั้งยังมี skill active ที่ช่วยลด damage และ speed ในการเดินทัพของศัตรูได้อีกด้วย สำหรับตัวละครถัดมาเป็นตัวละครสีม่วงตัวแรก ก็คือเตียวเปา จะมี passive ในการเพิ่ม damage เมื่อโจมตีใส่เมืองของผู้เล่นอื่น สูงสุดถึง 7%และเพิ่มขนาดของกองทหาร รวมถึง Active Skill ที่ช่วยในการลด damage จากการโจมตี และเพิ่ม damage ในการสวนกลับ <coughs> ตัวละครตัวสุดท้ายในกลุ่มของการโจมตีคือกวนเป่ง มี passive ในการเพิ่มความเสียหายให้กับทหารประจำการ และ skill ต่างๆ ที่เพิ่มความสามารถให้กับทหารม้าสำหรับตัวละครสายถัดมาก็คือตัวละครสายโจมตีโจรป่า และ unit ไร้ฝ่าย ตัวละครตัวแรกคือจูล่ง จูล่งมี skill ในการทำ damage เพิ่มเติมเมื่อเข้าสู้กับกองโจรสูงสุดถึง 50% และมี skill ในการเพิ่ม speed เดินทัพกับพลังโจมตีของกองทหารม้า และ skill active ที่ทำ damage ได้อย่างรุนแรง ตัวละครถัดมาคือจกหยง มีความสามารถในการเพิ่ม damage เมื่อเข้าสู้กับกองโจรและเพิ่ม EXP สูงสุดถึง 35% และความสามารถในการเพิ่มขนาดของกองทหารแรลลี่และ damage เมื่อมีทหารที่แตกต่างกัน 3 ประเภทได้สูงสุดถึง 20%ตัวละครถัดมาคือเตียวเลี้ยว ความสามารถคือเพิ่ม damage เมื่อเข้าสู้กับกองโจรสูงสุดถึง 50%เช่นเดียวกับจูล่ง และ skill เพิ่มความเร็วในการเดินทัพและพลังโจมตีของทหารม้า ตัวละครตัวที่ 4 คือม้าใต้จะมีความสามารถในการเพิ่ม damage ของกองทหาร เมื่อต่อสู้กับกองโจรและ unit หลายฝ่ายสูงสุดถึง 35%และ skill ในการเพิ่มพลังป้องกันและ speed การเดินทัพของทหารม้า รวมถึง Active Skill ที่ช่วยเพิ่มความสามารถของทหารม้าขึ้นไปอีก ตัวละครตัวสุดท้ายในสายนี้นั่นก็คือจิวฉอง โดยมีความสามารถเพิ่ม damage เมื่อเข้าสู้กับกองโจรและ unit หลายฝ่ายเหมือนกับม้าใต้ แต่มี skill passive ที่ช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับแม่ทัพสูงสุดถึง 70%เลยทีเดียว ตัวละครถัดมาจะเป็นสายป้องกัน หรือตัวละครที่เหมาะกับการใช้ป้องกันเมือง ตัวละครตัวแรกคือเคาทู ซึ่งเป็นแม่ทัพสีส้มเพียงตัวเดียวในตอนนี้ โดยมี skill เพิ่มพลังป้องกันของหอสังเกตการณ์และ damage ของทหารประจำการสูงสุด 10%อีกทั้งยังมี passive เพิ่ม damage สวนกลับสูงสุด 30%และ buff ทหารราบ ตัวละครถัดมาคือโจหยิน มี skill passive เมื่อประจำการจะมอบ buff ให้กับทหารที่ประจำการอยู่ ถัดมาเป็นอุยกาย มี skill ในการเพิ่มพลังโจมตีของทหารประจำการสูงสุด 70%และมี skill ในการเพิ่ม damage ของพลธนูรวมถึงลด damage ที่ได้รับ ตัวละครตัวที่ 4 คือรุดตัดกุด มี skill ในการเพิ่มพลังป้องกันของทหารประจำการ อีกทั้งยังมี skill เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับทหารราบอีกด้วย ตัวละครตัวที่ 5 คือเจ๋อเป่ย มี skill passive เมื่อเข้าประจำการจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทหารราบและหอสังเกตการณ์สูงสุดถึง 75%และความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการเดินทัพ ถัดมาเป็นตัวละครสายฟาร์มหรือสายเก็บเกี่ยวทรัพยากร ตัวแรกก็คือเตี๋ยวเซียนนะครับ โดยเตี๋ยวเซียนจะมี skill ในการเพิ่มความเร็วในการเก็บเกี่ยวทองสูงสุดถึง 30%และทรัพยากรอื่นๆอีก 20%อีกทั้งยังมี skill อัปเกรดที่จะช่วยเพิ่มความจุของการเก็บทรัพยากรได้มากสุดถึง 30%ตัวละครตัวที่ 2 คือโลซก มี skill ในการเพิ่มความเร็วในการเก็บเกี่ยวหินสูงสุด 30%และทรัพยากรอื่นๆอีก 20%และ passive ในการเพิ่มความจุของรถบรรทุกสูงสุดถึง 50%อีกทั้งยังมี skill ในการเพิ่มปริมาณของทรัพยากรที่ได้หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นอีก 10%ซึ่งเป็น skill อัปเกรด ตัวละครตัวที่ 3 ก็คือหัวหยง โดย passive skill ในการเพิ่มความเร็วในการเก็บเกี่ยวและความจุของรถบรรทุกได้สูงสุดถึง 5% ในสกิลเดียวกันสำหรับตัวละครประเภทสุดท้ายเป็นตัวละครที่ผมไม่รู้ว่าจะตัด ไปอยู่ใน กลุ่มไหน นั่นก็คือฮองตง เนื่องจากสกิลของเธอนั้นเน้นไปทางการ buff พลธนูเป็นส่วนมาก ซึ่ง ก็มีแค่นั้นจริงๆ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดหรือ ไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ